สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรื่องพยัญชนะไทย 44 ตัวนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูเลยนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา สอฤๅษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ตัวสุดท้าย หอนกฮูก ต่อไปนะคะ คุณครูจะทบทวนตัวเลขให้เด็กๆนะคะ สนุกกับตัวเลข ONE 1 1 ONE 1 1 TWO 2 2 อีกรอบนะคะ TWO 2 2 THREE 3 3 THREE 3 3 FOUR 4 4 อีกรอบนะคะ FOUR 4 4 FIVE 5 5 อีกรอบนะคะ FIVE 5 5 SIX 6 6 อีกรอบนะคะเด็กๆ SIX 6 6 SEVEN 7 7 อีกรอบนะคะ SEVEN 7 7 E I G H T 8 8 E I G H T 8 8 N I N E 9 9 N I N E 9 9 T E N 10 10อีกรอบนะคะเด็กๆ T E N 10 10เดี๋ยวเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ one 1 two 2 three 3 four 4 five 5 six 6 seven 7 eight 8 nine 9 10 10ต่อไปนะคะคุณครูจะทบทวน12นักกษัตริย์ เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้าใครยังจำไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ปีชวด ตัวอะไรคะ ปีชวดหนู ปีฉลู วัว ปีฉลู วัว ปีขานเสือ ปีขานเสือ ปีเถาะ กระต่าย เด็กๆดูภาพค่ะ ปีเถาะกระต่าย มะโรง งูใหญ่หรือว่ามังกร มะเสง งูเล็ก ปีมะเมีย ตัวอะไรคะลูก ม้า ปีมะแม่ใครจำได้บ้าง ปีมะแม่ แพะ ปีวอก ตัวอะไรคะลูก ปีวอกลิง ปีละกา เก่งมากปีละกาไก่ ปีจอ ตัวอะไรคะลูก สุนัข ปีกุล ปีกุลตัวอะไรคะ ปีกุลตัวอะไรลูก เก่งมากค่ะ ปีกุลหมู เด็กๆอย่าลืมทบทวนพยัญชนะ 44 ตัวกันด้วยนะคะ และอย่าลืมทบทวนตัวเลข 1 ถึง 10 ให้เด็กๆนะคะ ฝึกท่องทุกวัน ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะลูก วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วมาพบกับคุณครูได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ